มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครอบครัวนางเอกดังย้อนภาพสุดประทับใจ ปลื้มปิติหาที่สุดมิได้ สอง เมษายนวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ล่าสุดนะคะ มิกบรมวุฒิสามีของอดีตนางเอกดังเบนซ์พรชิตา ได้ออกมาโพสต์ภาพของกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ที่กำลังอุ้มลูกของตัวเอง อยู่พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ครอบครัวนางเอกดังย้อนภาพสุดประทับใจ ปลื้มปิติหาที่สุดมิได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ